ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่คิดเพิ่มสักบาทแถมแว่นนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทฟรีแต่ละกระบอกลายไม้ประดู่จะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะเวลาขึ้นเซฟดันไกลมาข้างหน้าดันขึ้นนะครับปีกอลูมิเนียมนะครับ ปิ้วปิ้ว
เดี๋ยว
เกี่ยว
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
มาครับวันนี้นะครับผมซื้อหน้าไม้ยิงปลาไม้จริงแถมแว่นตานะครับผมตัดแสงนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทแถมฟรีไปเลย ท่านผู้ชมเสียงเชียร์อะไรนะ
เสียงอะไรเหรอครับ
นี่ท่านผู้ชม มีเป็นกล่องนะครับนี่ตัวที่ผมแถมนะครับมีผ้า ผ้าเช็ดหน้าเลนนะครับแล้วก็ นี่ตอนได้ไปจะเป็นซองใส่แบบนี้นะครับมีทั้งหมดสามสีนะครับท่านผู้ชม ก็คือ สีดำ สีฟ้าแล้วก็ สีส้มนะครับท่านผู้ชมแล้วแต่ใครชอบผมชอบสีส้มเพราะว่ามันจะ ตัดแสงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแถมนะครับผมจะเลือกสีไหนก็ได้แต่ว่าผมแนะนำนะครับถ้าใครคนไหนที่ ใช้นะครับกับปืนยิงปลานะครับตัดแสงดีที่สุดจะเป็นสีส้มนะครับแต่สีส้มจะมีปัญหาเวลาเราไปตีพวกตีแม่คอกมันมองไม่เห็นนะครับมันตัดแสงดีมากจนแบบว่า มันมองเห็นลูกคอกเป็นสีออกดำๆอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมใช้ยิงปลานะครับบนต้นไม้หรือว่ายืนยืนแบบองศาที่มันสูงกว่าเนี่ยมองเห็นโคตรดีนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับนะแถมกับปืนไปเลยท่านผู้ชมนะอันนี้ของแถมเราเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวข้างเนี่ยเห็นไหม สีดำนี้เลยท่านผู้ชมแถมนะครับ นี่ปืนใหม่ของเรานะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นงานไม้จริงนะครับท่านผู้ชมดูดิ
โอ้สวยนะเนี่ย
งานไม้จริงปีกอลูมิเนียมนะครับ ปีกอลูมิเนียมท่อใส่เป็นสแตนเลสสตีลปีกอลูมิเนียมรับยางได้สูงสุดทั้งหมด สี่ถึงห้า เส้นนะครับ แล้วก็รางตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ประมาณนี้ เป็นทรงมือสอดนะครับได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับออกแบบมาเป็นพิเศษ ไกเซฟนกบนนะครับนกล้มของ F-Man Thailand นะครับ ไกขึ้นง่ายนะครับผมขึ้นลูกดอกง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวกงไกเป็นไม้จริงนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไอตัวนกกดนะเขาเรียกว่านกอะไรวะ
นกกดนกกด
มือกดอ่าเป็นสแตนเลสสตีลแท้นะครับ ตัวด้ามนะครับผลิตมาจากไม้ประดู่นะครับ ไม้ถูกกฎหมายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม้ประดู่ของเรานี่เองนะครับ เป็นประดู่ลายนะครับ แล้วก็ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรวะคานอ่าเรามันไหมอ่า ตัวนี้ทำมาจากประดู่แก่นประดู่นะครับ เป็นแก่นแดงของเขานะครับท่านผู้ชมนะ แข็งแรงมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ เนื้อไม้ตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนแบบว่า เป็นประดู่ลาย แต่ว่าไอตัวเราตัวเนี้ยจะเป็นแก่นประดู่แก่นแดงมันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวแก่นแดงมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันแข็งแรงมากๆนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า ปืนค่อนข้างตัวนี้ที่จะมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไอตัวพานท้ายนะครับ สวยมากเห็นไหมตัวนี้จะเป็นขาวเหลืองนะครับ ตัวพานท้ายเป็นประดู่ลายเสือนะครับ ประดู่ประดู่ลายอะไรท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจะทำลายมาสวยเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าแต่ละกระบอกสีสันจะต่างกันนะครับ ตัวนี้ผมมาเปิดตลาดใหม่นะครับ มีแค่ห้ากระบอกนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ว่าของแถมจะเต็มเหมือนเดิมนะครับ แต่ละกระบอกลายไม้ประดู่จะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะนี่ดูดิอย่างกระบอกนี้นะครับ ข้างหนึ่งเป็นสีแดงใช่ไหมข้างหนึ่ง <laughs> สีนี้ มันมีมนต์เสน่ห์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับไม้จริงนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวดูกระบอกต่อไปดีกว่านะครับ กระบอกนี้นะครับ ข้างหนึ่งจะเป็นขาวลายนะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็นประดู่ลาย ลายสวยเลยตัวนี้เห็นไหมลายชัดมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเป็นงานไม้จริง มาดูใกล้ๆสิ อืม
อ๋อสุดยอด
แจ๋วสุดยอดนะครับ F-Man Thailand นะครับ เวลาจะขึ้น เขาเรียกว่าเวลาจะขึ้นนกนะครับ นกนก safe นะครับ ดันดันไกมันทั้งหน้านะครับ มันค่อยขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม กดไม่เข้านะครับกด safe แบบนี้นะครับเห็นไหมจะกดเข้า เวลาขึ้น safe ดันไกมาข้างหน้าแล้วขึ้นนะครับ ผม เวลากดนะครับ กดลง นะครับ ผมจะประมาณนี้นะครับเอาดูดูในส่วนหน้านะครับ เห็นไหมผิวไม้สวยนะครับรางตรงเด้งนะครับ ปีกอลูมิเนียมนะครับ สามารถจุยางได้นะครับท่านผู้ชมสามารถจุยางได้นะครับ ผมขึ้นยางได้สี่เส้นนะครับสำหรับใครที่มันเป็นงานงานยิงบนสะพานนะครับ หรือว่างานยิงทางไกลนะครับท่านผู้ชมนะ อาศัยแบบว่าให้ลูกดอกมันพุ่งเกิน ยี่สิบ เมตรนะ ผมแนะนำใส่สัก สาม สี่ นะครับ แต่ว่าขึ้นสองนะครับท่านผู้ชมก็ยิงขี้แตกแล้วนะครับ ขึ้นสองเนี่ยผมบอกเลยปลาห่างจากผิวน้ำอ่ะแปดสิบเซนห้าสิบเซนเมตรหนึ่งยิงโดนนะ ผมบอกเลยแต่ว่าท่านผู้ชมต้องกะดีๆนะครับ ลูกดอกแรงไม่ตกแน่นอนนะครับ สำหรับงานไม้จริงนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ การใส่ส่งใส่ safe ของเขานะครับ สวยงามเลยเห็นไหมมือจับกระชับมือนี่ดู นี่ลายตัวนี้ผมออกแบบมาสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ต่อเหมือนจิ๊กซอว์นะครับไม่ใช่แบบรางโล้นนะครับท่านผู้ชมนะมันมีจิ๊กซอว์ที่มาประกบกับไอตัวด้ามนะครับผมสวยงามมากนะครับ สามารถขันน็อตออกได้นะครับท่านผู้ชมนะก็คือเวลาเราส่งไปเราส่งไปอ่ะวิธีเราส่งเราจะปลดแค่ปีกนะครับเราจะไม่ปลดรางนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราใส่แนบสนิทดีแล้วนะครับจะไม่ปลดออกนะครับ นี่เลยท่านผู้ชมนะครับแล้วก็อ่ะกระบอกต่อไปจะให้ดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เราใส่ใจในการออกแบบมากๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม จะเป็นคนละสีสวยไหม นี่ เป็นลายสวยนะครับผมงานไม้จริงนะครับ จับกระชับมือนะครับมีร่อง ร่องเกี่ยวนิ้วเรียบร้อยนะครับเห็นไหมจับเข้าไปได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาเลยนะครับท่านผู้ชมนะ จะประมาณนี้นะครับผมโป่งไกล ตัวเราเป็นประดู่แก่นประดู่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมนะ อีกกระบอกหนึ่งก็จะประมาณนั้นนะครับเอาถ่ายให้ดูกระบอกนั้นนะครับผม อ่ะ โอเคมา จัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะมีทั้งหมดห้ากระบอกงานไม้จริงเซฟเป็นสแตนเลสสตีลแท้นะครับผมตัวแถมนะครับเราแถมอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวที่เราแถมหนึ่งนะครับแถมยาง นี่แถมยาง แถมสาย พี อี นะครับ แถมลูกดอกหนึ่งดอก นะครับท่านผู้ชมนะนะลูกดอกเนี่ย จะเป็นงานเขาเรียกว่างานอะไรวะ เป็นงานทองเหลืองนะครับท่านผู้ชม อ่ะส่วนลูกดอกจะเป็นงานทองเหลืองจับให้ดู
โอ้โห
น้ำหนักจะดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่งานอ่าอาร์กอนนะครับ นี่ วิธีนะครับท่านผู้ชมนะวิธีขึ้นสายตัวนี้นะครับท่านผู้ชม วิธีขึ้นสายนะครับให้ผูกประมาณนี้ นะครับ นี่ ท่านผู้ชมผูกประมาณนี้เลย นี่ครับท่านผู้ชมควรที่จะมัดให้มันเท่ากันนะครับถ้าไม่เท่ากันก็ดึงให้มันเท่ากันซะนะครับท่านผู้ชมนะประมาณนี้นะครับ ดึงให้มันแข็งแรงวิธีใส่นะครับดูดีๆนะครับท่านผู้ชมนะ ใส่ลงมาแบบนี้เลยเห็นไหมสอดเข้าไป มาท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาใส่ไอตัวสายนี้ให้ดูนะครับผมเมื่อกี้รถในซอยบ้านผมเนาะผ่านไปผ่านมานะครับผมได้รื้อปืนออกหมดนะครับนี่รอรอรอเราต้องจัดสวยๆนะครับนี่ วิธีใส่มาดูนี่นี่มาดูมาดูใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยท่าน วิธีใส่นะครับมัดเป็นปมแทกให้มันพอดีนะครับใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆทะแยงทะแยงยัดๆนะครับเคยเคยไหมคือคือคือถ้าเข้าไม่ได้ก็อะไรนะน้ำลาย
น้ำลายน้ำลาย
<laughs> ยัดแม่เขาดอ นี่ท่านผู้ชมนะครับ นี่ เอาทำไมเข้าไม่ได้เอาน้ำลายมาสิ
เอาเอาต้องลูบน้ำลายก่อน
นี่ท่านผู้ชม ปมตัวนี้เขาจะทำมาฟิตหน่อยนะครับอ่าเครื่อง ซี เอ็น ซี เขาทำมาดีนะครับท่านผู้ชมนะเอ๊ะเห็นไหมเราใส่ลงไปได้แล้วนะครับปม
ยังซิงอยู่ใช่ไหม
อ่าตัวนี้ฟิตมากนะครับผมนี่ให้รูดมาเหลือเหลือตัว นี่ จับเลื่อนอย่างนี้จะไปยากหน่อยนะครับท่านผู้ชม อืม อืมฟิตจับฟิตจับ แต่ว่าเป็นผลดีนะครับมันค่อยไม่ค่อยหลุดนะครับเห็นไหมเลื่อนมาแล้วก็ดึงดึงนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ปมมันจะเข้าไปแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่เชือกจะมาแบบนี้ ถ้าท่านผู้ชมขึ้นสองสายท่านผู้ชมก็มาใส่แบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เห็นไหมมันจะมีช่องที่สองนะครับถ้าท่านผู้ชมจะใส่สามเส้นมัดหัวเลยสอดเข้าไปแล้วค่อยมัด ที่สี่ที่ห้าแต่ว่าสองเส้นก็ยิงโอ้ ยิงโคตรดีอ่ะท่านผู้ชมนี่ ทำแบบนี้นะครับขึ้นนะครับ โอ้ โอ้ my god โอเค มาท่านผู้ชมผมจะทดลองยิงให้ดูมาท่านผู้ชมผมจะพูดถึงเรื่องนะครับผูกตูดลูกดอกนะครับถ้าเป็นไกเซฟตัวที่มากับปืนตัวนี้นะครับมันจะเป็นไกเซฟ อีกแบบหนึ่งนะครับจากตัวปกตินะครับท่านผู้ชมเวลาใส่นะครับ ตัวผูกลูกดอกจะอยู่ใน center นี้นะครับอยู่กลางลำนะครับแต่ว่าธรรมดามันจะอยู่ตูดนะครับตัวนี้จะอยู่กลางลำนะครับ มันจะเป็นไกคนละแบบจะเป็น option ที่มัน สามารถนะครับท่านผู้ชมนะสามารถแบบ มันเจ๋งมันแจ๋วนะมันแจ๋วกว่าเดิมนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวขอขอคัดแป๊บนึงอ่าฝากช่องหน่อยครับชิวฟิชชิ่งครับผมนะเป็นร้านที่สองโอเคนะ very good โอเคซูมหน่อยซูมหน่อยโอเคไปละฝากช่องแบบนี้แหละไปละ
เอา
โอ้โหฟังง่ายเกิน
ไอ้เหี้ย เป็นอย่างก็เป็นคนซีเป็นอย่างก็เป็นคนซี ผลงานไอ้เหี้ยไทยต่อผลงานก็ไม่ได้เห็นน้ำนะครับโอ้ย
เออนึกว่ายืนยืนที่ใจแล้วยืนตั้งแต่ยืนเปิดซ่องนะนะ
โอ้ ฝากฝากช่องคิดเป้หัวดอก
สุดยอดนะครับ
อย่าลืมไปติดตามมันนะครับผมว่าเพราะว่าช่วงนี้นะครับชิวฟิชชิ่งของกำลังมีลูกนะครับเมียสองนะครับท่านผู้ชมเมียสองลูกสี่นะครับผมเมียน้อยไม่นับนะครับ <laughs> นี่ท่านผู้ชม นี่ผูกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แบบนี้เลยนะครับ <coughs> แล้วก็วิธีใส่รางนะครับใส่เข้าไปแบบนี้เลยนี่ครับท่านผู้ชมผูกปมแบบนี้นะครับวิธีใส่ก็ใส่เข้ามา วางแบบรางเอาปมที่มันเป็นปมขึ้นมาเนี่ยเอาไว้ข้างบนนะครับวิธีใส่นะครับดันเข้าไป ลง safe ก่อนนะครับลืมดันเข้าไป นี่มันจะดังแบบนี้ เห็นไหม
ดังปลังปลัง
นี่ ดังกุ้งเอง
เสียวเชียว
ดูดูดูฟังนะครับ เอาเขายากนะเอาน้ำลายมา น้ำลายน้ำลายถูเข้าเข้าง่ายนะ <laughs> นี่ดันเข้าไป อ่า นี่ วิธีใส่นะครับแล้วก็เวลานะครับท่านผู้ชมจะยิงนะครับ ให้เอาตัวนี้นะครับลอดกับสายยางมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เราก็ใส่เข้ามาแบบนี้ นี่เออ นี่ ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับนี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ อย่างนี้เลย นี่ดูดู เสียสมาธิโอ้ตากล้องเสียสมาธิบ่อยนะครับ นี่ เราจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับดูนะครับองศาครับวิธีใส่ยางให้เอามาใส่ตัวเงี้ยงหลังนะครับมาเราจะไม่ตัดเลยมาตากล้องมึงขึ้นยิงให้ดูหน่อยนะ
ยิงใส่หัวท่อเลยไหม
ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวท่อจะอยู่ในองศาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สายมันจะพาดขึ้นมาประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นมา ยังครับ จะขึ้นตามสายแบบนี้มานะครับนี่ จะขึ้นตามสายแบบนี้มาปึ๊บ เข้ามานี่นะครับผมอ่ะขึ้นนกอันนี้ขึ้น safe ละ ขึ้น safe นะครับกดไม่ลง
จับตรง
โอเคมาขึ้นยาง รอบแรกนะครับผมก็คือยางพวกนี้นะครับมันจะแข็งหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะตอนขึ้นตอนแรกๆต้องจับช่วยกันนะครับ แต่ว่าขึ้นยางแบบนี้นะครับขึ้นไม่เกินสองสามครั้งก็
ๆเอาระวังหลุยด้วย
เอาจับนี่ อือหือ เห็นไหม อ่ะยิงตรงกลางนะครับท่านผู้ชมนะ ยางเป็นเบอร์ใหญ่สุดนะครับตัวนี้ที่พร้อมยิงนะครับท่านผู้ชมนะก็คือสายตัวนี้นะครับมันจะขึ้นมาข้างบนปีกนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาตามรางนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วมันจะมาผูกกับตัวลูกดอกตรงนี้นะครับ นี่มันจะมาเข้าไกตัวนี้เราจะขึ้นไกตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่หลังลูกดอกประมาณนี้นะครับ อ่ะยิงใส่ขวดน้ำนะครับท่านผู้ชม
ยิงกันนะครับ
เดี๋ยวนะ
มันจะแม่นไหม
อันนี้อันนี้ใส่แว่นตาเลยครับ
ใช่ครับ
ตาที่อ่ะเดี๋ยวทดลองดู one two three ไป
โอ้ย
อุ้ย
ไม่โดนนะ
ทำไมมันดีดแรงจังอะครับตากล้องทำไมเออทำไมปืนตัวนี้มันดีดแรงอย่างไรปะ
มันทำไมมันดีดแหงขนาดนี้
ใส่สองดอกนี้ดีดฟงโด่งเลยบ่ มาแต่ว่า มันต้องเขาเรียกว่าอะไรวะอาศัยการกะ
ใช่ใช่
ใช่ว่าถ้าปืนเรามันแรงนะครับตัวยางนี้มันแรงเกินไปนะครับเราต้องกะ ให้มันอยู่ใต้วัตถุนะครับประมาณ หนึ่งถึงสองสามนิ้วนะใช่ไหมเพราะว่าปืนปืนมันจะดีดขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ใช่มันประมาณประมาณสี่นิ้วมันประมาณสี่นิ้วนะ
อ๋อจะใส่ประมาณสี่นิ้วอ่ะประมาณนี้นะครับสี่นิ้วนะครับอันนี้สมมติว่าอันนี้วัตถุใช่ไหมนี่เราใส่ประมาณใต้นี้อย่างนี้นะครับเพราะว่า
ไม่ ใช่ โดนเลย
ไอเวลาแสอ่าสิ่งหักเหของน้ำนะครับมันจะทำให้เรากะเป้าหมายไม่ตรงนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่านะครับมันก็อยู่ตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามเราคุ้นเคยเรายิงบ่อยๆนะครับเราจะกะได้นะครับผมนี่ตัวปืนนะครับ ยิงเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสามารถขึ้นยางได้สองถึงสามเส้นนะครับท่านผู้ชม สวยนะ นี่ไหม เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ตัวด้ามประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ สวยอ่ะ ไปไปดูตัวนี้เห็นไหมเราจะยิงใส่ขวดน้ำนะครับผม แต่ว่าตัวเป้ามันกระเด็นขึ้นมาเห็นไหมกระเด็นขึ้นมาประมาณ สองสามนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องกะ ข้างล่างวัตถุนะกะข้างล่างวัตถุจะโอเคที่สุดนะครับ โอเคฝากไว้ด้วย ตัวใหม่ของเรา ท่านผู้ชมหลังที่จากเรานะครับได้อธิบายการขึ้นยางและการพาดสายของสาย พี อี ที่มันถูกต้องแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องพาดบนรางตัวนี้นะไม่ใช่สอดผ่านมาเลยนะครับ ต้องพาดบนรางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็สอดลูกดอกใต้ยางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะจะทำให้ปืนมันยิงเสถียรมากขึ้น เป้าจะนิ่งไม่นิ่งมันขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมจะ ฝึกฝนการยิงมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับอยู่ที่บ้านก็เอาโฟมทิ้งลงน้ำนะครับแล้วก็ทดลองยิงดูนะครับไม่งั้นก็เอาขวดน้ำนะครับท่านผู้ชมนะ ใส่น้ำเข้าไปปล่อยอากาศให้เหลือนิดนึงนะครับโยนลงไปมันจะมันจะจมลงไปแล้วจะเหลือปากขวดนิดนึงนะครับจะลองยิงดูนะครับท่านผู้ชมนะ มันจะได้รู้ว่าเวลาเรากะเนี่ยกะเผื่อองศาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับปืนตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า ซื้อไปโคตรคุ้มในราคา สามพัน เก้าร้อย บาทถ้วนครับ แถมนะครับแว่นตาตัดแสงนะครับมีทั้งสามสีเลือกได้นะครับท่านผู้ชมนะ มีสามสีเลือกได้ สีส้ม สีดำ แล้วก็ตัวนี้ฟ้านะครับฟ้าตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วหลังเลนจะเป็นสีเหลืองนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ใส่ให้ อ่ะเอาเลนกล้องมาใส่ เห็นไหมนี่ส่องออกแดด
โอ้โห
อ่ะ
เป็นสีเหลืองเลย
ไม่ไม่เอาใกล้ๆเลย อ่าเหลืองไหมอ่าถ้าสีส้มนะครับใส่เข้าไปจะเป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าไหม
ฟ้าฟ้า
อ่าโอเคแล้วก็สีดำสีดำไงสีดำใส่เข้าไปจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ สามพัน เก้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่คิดเพิ่มสักบาท สามพันเก้าร้อย บาทแถมแว่นนะครับในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทฟรีนะครับ เสร็จแล้วก็อุปกรณ์ครบพร้อมยิงนะครับผมนะฝากไว้ด้วยธนากรฟิชชิ่ง ปืนซิ่งไทยแลนด์
แก้ว
ธนากรกันเนอร์แล้ว งานไม้จริงต้องธนากรครับเดี๋ยวพัฒนาเรื่อยๆแก้ว